อันตรงนายใช่ไหม
ผมเองแหละ พี่มีอะไร
พี่เลี้ยวเห็นนายหายไปนานเลยให้ฉันตามหา
ผมบอกพี่เลี้ยวนะว่าผมท้องเสีย เดี๋ยวผมรีบไปให้เขารอผมหน่อยนะ
รีบหน่อยแล้วกัน
อืม ผมต้องไปแล้ว รอรับสายด้วย
ฮัลโหล ซูฉิง พูดมาสิ คุณมีเรื่องอะไรหรือเปล่า
ฉันอยากเจอคุณ
นี่คุณพูดจริงใช่ไหม ผมรอคุณโทรหามาตั้งนานแล้ว
จริงสิ ฉันมีเรื่องสำคัญจะบอกคุณ ต้องเจอกันเดี๋ยวนี้
ส่งที่อยู่มาเลย
เบลเน็ตเพิ่มค่าประกันความเสียหายมากกว่าเดิม5 เท่าไม่มีความจริงใจในการเจรจา เรารอไม่ไหวแล้ว ต้องทำอะไรสักอย่างตอนนี้ ฉันตัดสินใจแล้วว่าพรุ่งนี้จะไปบุกเบลเน็ต เพื่อคืนความยุติธรรมให้กับพวกเรา
คุณถังคะทำไมถึงเพิ่มค่าประกัน5 เท่า ถ้าจะเพิ่มก็น่าจะบอกกันก่อนสิคะ
คุณเจียง อย่าใจร้อนนักเลย ถ้ามีอะไรจะพูดก็นั่งคุยกันดีๆสิ เงินประกันความเสียหาย5 เท่า บอร์ดบริหารเป็นผู้กำหนด หลังการประชุมชั่วข้ามคืน ผมก็เลยไม่มีเวลาบอกคุณ ขอโทษด้วย สำหรับ เหตุผลที่ตัดสินใจแบบนี้ ผมจะบอกให้ก็ได้นะ ข้อแรก ในเมื่อทำผิด พวกเขาก็สมควรถูกลงโทษ ผมจำเป็นต้องสั่งสอนพ่อค้าที่เขียนรีวิวปลอมให้หลาบจำ จะได้ไม่กล้าทำแบบเดิมอีก ข้อ 2 นับตั้งแต่เราก่อตั้งเบลเน็ตมาจนถึงตอนนี้ เราไม่เคยขึ้นค่าประกันความเสียหาย ไม่เชื่อคุณลองถามบริษัทอีคอมเมิร์ซเจ้าอื่นดูก็ได้ ว่าเขาเก็บค่าประกันเท่าไหร่ ถึงผมจะขึ้นค่าประกันความเสียหาย5 เท่า แต่ก็ไม่ได้มากกว่าบริษัทอื่นอ๋อใช่ ที่สำคัญมันเทียบกับบริษัทใหญ่บางที่ไม่ได้ด้วยซ้ำ
<laughs> นั่งสิ
เดี๋ยวนี้สั่งให้ผมด้วยเหรอ ตอนเห็นพิกัดร้านผมนึกว่าดูผิด ไม่นึกเลยว่า คุณจะนัดเจอกันที่ร้านนี้
ก็คราวก่อนเรายังไม่ได้ลองร้านนี้เลย มื้อนี้ฉันเลี้ยงเอง
คุณไม่กลัวคนอื่นรู้ว่าเราคบกันแล้วเหรอ
ฉันไม่กลัวแล้ว